สวัสดีครับ สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีประเทศลาวและหลวงปู่ทวด PrasitchaiSangjam หนึ่งสามสาม ครั้งที่ สี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันเลยครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย PrasitchaiSangjam ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่ควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชตะ ราชสสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรูเปสิริสิขารตเถจันตริเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตารุวนะคหะเนเคหะวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพพนากาตินทันตาสันติเกยังมุนิวาระจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัมภาปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหตุสัมภุปตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหตุสัมภุปตวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัมภปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหตุสัมภุปตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนัสสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเปเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะอาโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเปเหวะอหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจยโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุสังกมิตวาภควโตสัญจเกปัญจเกคาถาภาเสยมาติ อคโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อคโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทจวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอบาสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังกติอโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตระภิโขสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวะอินทิยานิรักขันติปฏิตาติ อคโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจมเนชาเตจรติสุทาวิมลาจขุมตา สุทันตาสุสุนาคาติอโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังบริปุเรสันติติอโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาโตสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปริมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะทายปีไมหังอิตาริหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปริมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะทายปีไมหังอิตาริหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทริสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาตุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภวะเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริขปลังปหิตตาสมาหิตาพุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนวิมาลาภิโยปัญจสเตยตวาวเน กปิรวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธโขงสหัสสังอาสัสสะเลงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสูงอเปเกนันตมัทธโขงทิสาสัพพาพุทธาอังหงตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหกิตยิสามิ คิราหิอนุปุปปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากปิรวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสีโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายขานานัตตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสีโน โมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสีโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสีโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทัมมนะอภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลัสสนิเวสนังพิยโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปยิรุปัสสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปคัสสมิติงวนัง ปุริมัจจะทิสังราชาทัตตละโถปัสสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะพะโหอินทมานามหัปปราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนวันธมานาอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินัจจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะพะโหอินทมานามหัปปรา อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรุณปโกปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปัสสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาราอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตะละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปโกกุเวโรอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทะละมนะอตังสุวเนกปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสทามายา กุเกนตุเวเกนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกมะเสโถจะกินุมันถุนิมันถุจะปทานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมันตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพโรสุริยวัจจสะเอเตจัญเยจราชโนคันธปาสหราชุพิมุทัมมนะอภิกมุงภิกุณังสามิติงวนังอาถาคูนามสานาคาเวสาลาสหัตตจกาคัมภลสัตลาอาคูปยคาสหยติพิ ยามุนาทตารัฏฐจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหานาโกโสปคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพาชิชาปกิวิสุทธิจักขุเวหายสาเทวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามัง อาพยันตถานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมกาสิพุทโธสันหาหิวจหิวยันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเตนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสุวสเตอิทิมันโตยสันสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติ สุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสัตถจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทมุปะขะมุง สามโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนทัสเตทาทากายตเปนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหารีจะอสมาจุทูเวยามาจันทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขตานิ ปุรขิตวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวสโวเสโถสักโกปะคะปุริทโทสัสเตทาทากายสเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนมัทมนาอภิกโมภิกุนังสัมมิติงวนังอัฏฐาคูนะสหคูเทวาชละมะคีลิขาลิวะ อาลิตกาจะโลชาจะอุมาอุพานิพาติโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวสเวสิโนทัสเสเตธาทากายาตเปนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนมัทมนาอภิกโมภิกุนังสัมมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปลคามหาปลคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเตทัสสากายาตเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนมุทัมมนาอภิกโมภิกุนังสามิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไกหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหารคชามิสกายะยสันสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภวิสติทัสเตทัสสากายตเปนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนมุทัมมนาอภิกโมภิกุนังสามิติงวนัง เหมิยาดุสิตายามากันตกาจะยสันสิโนสัมพิตกาลามะเสถาชติมานาจะอาสวานิมาลติโนอาโคอัฏฐคูปเรนิมิตาทัสเสเตทัสสากายตเปนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนมุทัมมนาอภิกโมภิกุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวเยนะอาคันจงเยจันเยสติสาสหปาวุตชาติมัคคีลังโอคตินนะมานาสวังทะเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปุตตะอิทิมโตสหสนังกุมโรติโสจัสโสภคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโรกนังมหาพมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสีโสทัสเสสะอิสลาอาคูปันเจกสวัตติโนเตสัจจมัชโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมัตถิยัง เอถะคันหัตถะพัทธะละเคนะพัทธมัทโวสมันตาปริวเลถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาปรตะระมาหัจจะสลังกตวนะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปตุทาวติสังกุโตอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวนะจักุมาตโตอมติสัทธาสาวเกสารเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธะศาสนังวิตราเคหิปกามงเนสังโลมัมปิชยงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสันสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาพุตุงคังคาส จะสภามะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยชัยขะคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนะเมรุ ราชพลนาราชีชัยชัยคัมภีระโสภีนาเคนทะนาคีปิศาจภูตการีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานาโมกชาชัยชัยวรุณนโมขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคาคุระคันถกชัยชัยคัจขนนตุรงสุกระภุชงสีหพยคติปาชัยชัยวรุณนโมขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินารดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยชัยชัยธรณีสตินสทาชัยชัยมกราลัญญาภวเค ชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพัมมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณภโควิรุณภโขจันทิมาราวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปชุนโหกุมโรทตรัต ทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะสะสะปาโรจะชยกังอิเตนะชยเตชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตชนะโหนตุเตชยมังคะรัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมะเคปโมทิตาชยตถาพัมมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย โอโคสยัมโพธิมะเคปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมะเคปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย โอโขสยัมโพธิมะเคปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโขสยัมโพธิมะเกปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโอโขสยัมโพธิมะเคปโมทิตาชยตถาสปมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุตตานังอัคคปโตปโมทติสนคตังสุมังคลังสุปปะตังสโหกิตังสุขโนสมุทัตโตสโหยิถัง พมจาริสุปทักขินังกายกัมมังกวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวนะละพันทันเตปทักขิเนเต อัฏฐลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทัสหสัมพิหิยติภิ สุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิคตาทิคายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพัสสัตตานังลักขันตุชินะศาสนัง ยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลภวสันตุวสันวสาวราหกาโลคาจุปัตตวาเตสังนิวาเลตุจะสัพพทากายสุขังยิตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวเนกอนาคปินทิกัสสะอาราเมตระโขภควาภิกขุอมเตสิภิกขโวติ พระตันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสโสภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุเจตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปถาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสมเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสมเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอานันตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสมเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสมเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอานันตาติ อิทัมะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวะคะเมยะนปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหินันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุมบังตังวิถามะนุรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสันมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบเมชีวิตัง เมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะริงคารังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุจันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสายโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิสุสลังกัมมังสัมเพหิปเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิกตาทิคายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปามุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุ ทุกขาปามุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพยาลิอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุ ทุกขาปามุจจันตุสัพเพสัมมตินังสัมมัชชิตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโรนเตตะวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลาสัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสชชาตาอัฏฐโวปปาติกานิตยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัมเพปิทุกขสะกรันตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัตตโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปทนาโหนตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังบเวสันโตกาเลเทโวปวสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตละชังนิจจังลักขติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังลักขตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังมุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสหนึ่งสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสองสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสามสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสหก สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสแปดสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งได้รายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ